รับสมัครคนไทยไปทำงานที่มาเก๊ารอบล่าสุด 73 อัตรานะครับ ได้เงินเดือนสูงสุดถึง 90,000 บาท โดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเปิดรับสมัครคนไทยไปทำงานกับบริษัท MGM Grand Paradise ในเขตบริหารพิเศษมาเก๊านะครับจำนวน 9 ตำแหน่งรวม 73 อัตรานะครับ ครอบคลุมงานบริการในโรงแรม ร้านอาหาร สปา และคาสิโนนะครับอัตราเงินเดือนระหว่าง 53,000 บาทถึง 93,000 บาท พร้อมสวัสดิการตามกฎหมายของมาเก๊านะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เปิดรับสมัครก็มีพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม แฟร์บาร์เทนเดอร์ พนักงานต้อนรับสปา พนักงานต้อนรับส่วนหน้า พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม VIP บัตเลอร์ หัวหน้าสปา พนักงานนวด โฮสต์การตลาดระหว่างประเทศ และช่างทำผมระดับพรีเมียมนะครับ โดยนายจ้างจะจัดสวัสดิการทั้งค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ อาหารช่วงเวลาทำงาน ค่าล่วงเวลา และสวัสดิการตามกฎหมายนะครับ ผู้ที่สนใจสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 16 เมษายนนี้นะครับ สมัครได้ทางเว็บ toea.doe.go.th หัวข้อสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บของกรมการจัดหางาน หรือไปติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ